สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะในการใช้ตัวระบบ ที่เป็นตัว Modern Diamond นะครับซึ่งระบบตัวนี้นะจะมีลูกศรที่แจ้งจุดเข้านะครับต่างๆดังนี้นะลูกศรจะมีอยู่2ลักษณะนะครับลูกศรตัวที่1นะครับเราจะสังเกตดูนะมันจะใหญ่กว่านะครับจะมีตัวที่นะเป็นลูกศรตัวที่นะตัวใหญ่กับลูกศรที่เป็นตัวเล็กนะครับจะมี2ตัวซึ่งนะครับในจุดเข้าตรงนี้นะครับ ที่เป็นลูกศรตัวใหญ่แบบนี้ นะที่เป็นลูกศรตัวใหญ่มันกำลังบอกว่านะครับเป็นการเปลี่ยนเทรนนะครับการเปลี่ยนเทรนนะครับซึ่งจะเป็นนะการเปลี่ยนเทรนที่เป็นจากนะเทรนขาขึ้นแล้วก็เปลี่ยนนะครับเป็นเทรนขาลงนะจะเป็นลูกศรตัวใหญ่แบบนี้ส่วนลูกศรนะอีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกศรตัวเล็กแบบนี้นะครับนั่นก็คือหมายความว่าเป็นจุดเข้าฝั่ง sell เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ก็คือหมายความว่าพอเปลี่ยนเทรนเสร็จนะครับกราฟนะครับมีการที่นะย่อแล้วก็ มีจุดเข้านะครับเพราะนั้นจะแตกต่างกันแค่เป็นต้นเทรนกับตัวที่ run trend อยู่นะครับถ้าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับก็เช่นเดียวกันครับมันก็จะเป็นลูกศรนะครับชี้นะครับเป็นตัวสีเขียวนะเราดูตรงนี้นะครับตัวที่เป็นลูกศรตัวใหญ่ ก็กำลังบอกเราว่า กราฟจากที่เป็นเทรนขาลง นะครับเทรนขาลงแล้วเปลี่ยนเทรนจากขาลงเป็นเทรนขาขึ้นก็จะมีลูกศรสีเขียวที่เริ่ม เป็นเทรนขาขึ้นก็คือต้นเทรนนั่นเองนะแล้วก็จะมีลูกศรสีเขียวที่เป็นเล็กๆอีก นะครับแบบนี้ ก็เหมือนกับเทรนขาลงเมื่อกี้นะเมื่อกราฟมีการย่อนะแล้วก็ขึ้นต่ออย่างนี้นะครับก็จะมีจุดเข้าที่เป็นลูกศรตัวเล็กนะ ลักษณะแบบนี้ นะฮะที่เป็นลูกศรตัวใหญ่แล้วนะครับสังเกตดูนะครับว่ามันมีลูกศร2ตัวนะครับลูกศร2ตัวที่ราคาใกล้เคียงกันนั่นหมายความไหมครับระบบแจ้งเตือนนะครับให้เข้าบายเนี่ยเป็นในโซนราคาที่เป็นราคานะโซนราคาเดียวกัน ข้อดีตรงนี้นะครับในกรณีถ้าเกิดว่า มีจุดเข้าครั้งแรกแล้วเรา ยังไม่ได้เข้าหรือนะครับยังไม่ได้เห็นตัวสัญญาณนะครับเราก็สามารถที่จะมาเข้านะในชุดสัญญาณชุดตัวที่2ได้นะครับซึ่งจะอยู่ในโซนราคาเดียวกันนะครับแล้วตัวระบบตัวนี้นะครับเมื่อมีจุดเข้าต่างๆนะครับระบบจะส่งสัญญาณนะครับส่งสัญญาณไปยังห้องกลุ่ม LINE นะครับก็จะเป็นราคาเข้า ก็จะมี TP แล้วก็ SL นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นข้อดีในระบบตัวนี้นะครับนั่นก็คือหมายความว่านะ ระบบสัญญาณที่ส่งเข้าไปนะครับจะมีความแม่นยำถึง 80% นะครับส่วนท่านสมาชิกท่านไหนที่ต้องการจะใช้งานนะครับให้ติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับโอเคสวัสดีครับ